สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง The Sun เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Stickman นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกับสองคู่นะครับจะช่วยกันเอาถ้วยรางวัลมาให้ได้นะครับวันนี้ก็จะจัดไปเก้าด่านเหมือนเดิมบอกแล้วก็ไปจวด หายไปนานนะครับเกมนี้ ฟุตบอลเหรอ
ไม่ชอบบอลเนี่ยไม่ชอบบอลเล่กับฟุตบอลนะ
อุ้ย อะไรนะเดินเข้าวงเหรอ
ไม่ใช่
ตี อย่ามาตีทำไมหรอก
เพราะเพราะเพราะอย่าอยู่ช่องที่มันน้อยเพราะว่าถ้าเหลือศูนย์มันจะไอ้นี่
ตี
ไปพ่อ
อุ้ยร่วงเลย
เรื่องสอง
เฮ้ยโอ้โหเพทั้งคู่เลยอ่ะ เราจะช่วยกัน ปกป้องชัยชนะของเรา
พอไม่ได้เอ้ยได้เออดี
นี่หนึ่งไหมเอาได้คนเดียวเหรอ
อย่างน้อยพ่อก็ได้หนึ่งอ่ะ
มีสาม อะไรเนี่ย ฮะ ช่วยบอกหน่อย เฮ้ยยิง ยิงเอ้ยได้แล้วเว้ย สีแดงนะครับสีแดง
เอาเลยพ่อ
เอ้ย เฮ้ยสีเขียวโอ้โห มันกินพื้นที่ฉันนะ พี่ดาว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 
อ๋อหนูขอดาวอ่ะ
เอาดิเอาดิ เฮ้ยเราต้องช่วยกันนี่เปิด โอ้ยอยู่ทำไมเนี่ยโอ้ มันเลื่อนไม่ไป เอาโดน มันต้องมาทางนี้บ้างสิยังไงล่ะ เออ
ดีมากพ่อ
เออ เอ้ยเป็นไงเอา
เออ
เกมนี้เราชนะเลยครับ
ที่สองมา
อีซีซีว่ะ
อย่างน้อยพ่อก็ได้คะแนนขึ้นมาสักที
เออ
บอลมันไม่ชอบบอลนะ อุ้ย
เอา
เออ โอ้ยหนู เออ
เฮ้ย เฮ้ยลบลบลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงโอ
เออ้
ย
ขอ
ยายายาไอ้ยา
อ๋อ
ยา
เอาเอาไอเหลืองเอาเออ
เอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิเอาดิดันไปดิดันไปดิ ดันไปดิ
เออไม่เข้า
ดันไปดิ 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 โอ้ยบังไว้แล้วโอ้ยไปไปเร็วจังวะ โอ้ยสัตว์ ไม่ชอบฟุตบอลนะ
หนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
บอลสองเลยนะ
ต่อไปก็น่าจะ ถึงแล้ว
ปุ๊บเฮ้ย ส่งมา ส่งมา
เอา
ส่งมาที่เหลือง ไป
เออ เอาตรงเออ
มายิงยิงยิงโอ้ยอะไรมันไม่ประตูอ่ะ
อย่าไปตรงนี่ดิอีกอืม เอาดิเหลืองเหลืองเออ
รอรอส่งมาเออ ฟึบฟึบโอ้ย
พ่อหนูนึกว่าพ่อเป็นตัวหนู อืมเออ
เฮ้ย
ขอครับ
เฮ้ย แซงได้แล้วครับเลี้ยงตัวครับเลี้ยงตัวยิง
เออ
โอ้ย ไอ้เหลืองไอ้เหลืองสกัดไว้เออไปไว้ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย อะไรโอ้ยเปลี่ยนหัว ไปถึงมาส่งมาเอาส่งมา โอ้โหส่งมาไม่ส่ง เอา ซันชนะอีกแล้ว
จริง
เฮ้ยสิบแล้ว
เบย เออ
สิบแล้วครับซันแต่ซันไปสิบแล้วนะครับตามโด่งนะครับ ไม่ได้กินข้าวหรอกเกมเนี้ย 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 เฮ้ยอย่าบังนี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กินข้าวหรอก เฮ้ยชนชน โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย
เก็บพ่อเก็บ
โอ้ไม่ดีว่ะ เอา ซันไปอีกแล้วนะครับ ซัน
รู้สึกว่าความตึงมันมา
นำโด่งแล้ว นำโด่งเว้ย ไอ้เหลืองกับไอ้นี่ตามว่ะ ไปเก็บสามคะแนนดีกว่า เอาขอบ้างดิ เก็บสามคะแนน โอ้โหไปลง จะมาแย่งทำไมเนี่ย อ๋อ ไม่เราเราจะเอาสามคะแนน
เพราะว่า
เอ้ย
ถ้ามันอยู่สีถ้ามันถ้ามันเลือกสีให้อ่ะมันก็จะคูณเท่านั้น
เอ้ยลงเว้ยเอาไม่ลงเหรอ
เอ้าเออ สงสารพ่อจังเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ลงเหรอ
พ่อ
มันเอาตามตีเหรอ
อ่า เนี่ยถ้ามันสองก็คูณสอง <laughs> เออพ่อพ่อขำก็อารมณ์ดีหน่อย
เฮ้ยไม่ลงวะ
เอาพ่ออย่าแย่งมันหนูดิ พ่อ พ่อเลยเนี่ยเพิ่งได้สองเองเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ โอ้โห
เนี่ยพ่อได้ตั้งหนึ่งอ่ะ
แซงแล้วไอ้เหลืองมันจะแซงหรือยังสิบสามสิบสามแล้วครับท่านผู้ชม ฮะ อะไรวะ
พ่อหนูแนะนำให้พ่อวนอย่างเงี้ย
เอา
หนูแนะนำแล้วพ่อไม่
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอา หัวเทียมูซารุสุมาตึง
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้กินข้าวแล้วเกมเนี้ย
บอกว่าไม่ได้กินล่ะ
โอ
ไม่ได้กินยังไงอะคะ
ไปชนแล้วไม่ไปเลยโอ้โหท่านผู้ชม
อ่ะก็พ่อไม่หลีอ่ะพ่อจะยืนนิ่งทำไมล่ะ
กดมันกดแล้วมันไม่ไปไง
พ่อจะยืนนิ่งทำไม
พูดยังไม่ขาดคำนะครับ หมดยัง หมดแล้ววะ อะไรวะเนี่ย ล่วงก่อนเขาอีกล่วงมาแล้ว เออจะล่วงแล้วนะชนเลย ชนเลยโอ้ยล่วงล่วง
เกมเนี่ย
อีซี่ครับมันนอน แปดแล้วเราได้ที่แปด
พ่อที่รู้เลย
ที่โหลเขาเลย โอ้โหก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสติ๊กแมนของเรานะครับนี้ พ่อก็ปกป้องให้ลูกชนะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ